คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุวรรณ เอฟ ซี ทั้งช่องอไก่แก้วชาแนล คือเก่าพี่น้องหลังจากห่างหายกันไป รู้สึกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ จังใดมาเฮ็ดคลิปต่อ แต่ถามว่าเป็นไสมากอะบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเพราะว่าเลข เลขมันหลุดผมเลยบ่บ่ทันอยากลงให้เลขมันเดินจังสิลงอ่ะตอนนี้ก็มันเดินแล้วก็ มาสู่กันต่อ สำหรับรัฐบาลไทยเดี๋ยวสิทยอยทยอยลงคือเก่าเด้อพี่น้อง ถ้ามาลาวพัฒนาก่อนเมื่อกี้เลขเลขเลขเด่นมันสะดุดผมก็เลยต้องหยุดไว้ก่อน แล้วก็ปรับปรุงสูตรใหม่ ฝากตอนพี่น้องพิจารณาสำหรับลาวพัฒนาเนาะนะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างไปตามกันต่อกับลาวพัฒนางวดวันจันทร์ น่าลืมเบิ่งเบิด เอ้ยลูกเด็กน้อยก็ไปเล่นเบิดเนาะ วันที่เท่าใดแล้วพี่น้องวันจันทร์ก็ได้ เจ็ดที่แปดที่เก้าเนาะเก้าเก้า เก้า สอง หก แปด เด่น สาม ห้า เจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง เฮ้ยสองสาม อืม สามสอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม เจ็ดสาม เจ็ดห้า เก้าคู่กะสิคัดให้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ห้าหนึ่ง กับสามสอง เรียบร้อยเดี๋ยวของออตอมเด้อพี่น้องไปต่อของออตอม อ่ะเรียบร้อยแคปหน้าจอเป็นแนวทางกับการกลับมาของอไก่แก้ว อย่าลืมรัฐบาลไทยพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปต่อจากคลิป เดี๋ยวคลิปต่อไปทยอยลงรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องอันนี้รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยอ่ามาตั้งหนึ่งมาตั้งหาเราปกไก่คู่กันมาพี่น้อง เดี๋ยวเราติดตามอไก่แก้วสำหรับรัฐบาลไทยปรับสูตรมาใหม่เพราะเริ่มต้นปีใหม่ต้องปรับใหม่เดี๋ยวรอติดตามว่าจะได้ตัวใด เอาไปกันต่อมาเบิ่งกันต่อกับของออตอมดีกว่า เก้าสอง หก แปด สาม สี่ ห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด อ่ะเรียบร้อย ออต้อม แคปหน้าจอเป็นแนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่เก้าพี่น้องเข้ามาตามกันต่อกับลาวพัฒนา เดี๋ยวรัฐบาลไทยผมสิทยอยทยอยลงเด้อพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามว่าจะได้ตัวใดเดี๋ยวรอติดตามเอาคลิปนี้ก็ฝากตอนส่ำนี้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจังว่ากันใหม่คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ